การเลยนะลูกค้ากับ Yamaha R1 คันนี้ค่ะตัวรถ 17.17 นะลูกค้าจดทะเบียนมาใหม่เนื่องจากทะเบียนเครื่องลูกค้าเบรกหน้าชำรุดนะตัวรถสตาร์ทติดเบรกหน้าชำรุดนะคะคันนี้ลูกค้ามีค่าปรับสภาพนะลูกค้าฟังกสประกาศด้วยนะลูกค้าสามารถตรวจสอบกับคู่ตามบริการได้เลยนะคะมีค่าปรับสภาพอยู่ที่ 33,524 บาท 71 สตางค์นะลูกค้าสามารถตรวจสอบควบคู่ตามบริการได้เลยนะคะมีค่าปรับสภาพอยู่ที่ 33,524 บาท 71 สตางค์นะตามบริการลูกค้าตรวจสอบพิจารณากันอีกครั้งได้เลยนะคะตรวจสอบค่าใช้จ่ายที่ติดกับตัวรถด้วยนะราคาเปิดที่ 230,000 บาท
มาเลยค่ะ
230,000 กับ R1 ลูกค้าสนใจไหมคะ
แล้วได้เปิดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรวจสอบตัวเช็คได้ลูกค้าให้แสดด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะคันนี้มีค่าใช้จ่ายเลยลูกค้าที่ติดมากับตัวรถด้วยนะลูกค้าถ้ามันจะเปิดราคาได้เลย 230,000
เรียนเชิญได้เลยค่ะที่ราคานี้
ออนไลน์รับมาที่รามีไหม
มีไหมคะเรียนเชิญนะคะ
3019 รับไหมคะลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะลูกค้าคันนี้มีค่าใช้จ่ายที่ติดมากับตัวรถด้วยนะ 33,520 บาท 71 สตางค์นะคะ
และตรวจสอบหมายเหตุด้วยนะคะจะแจ้งให้ทราบแล้วนะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ 30056 ลูกค้าค่ะตรวจสอบค่าใช้จ่ายที่ติดมากับตัวรถแล้วนะคะลูกค้าคันนี้ 230,000 ให้ราคามาแล้วนะมีค่าใช้จ่ายที่ติดมาต่อรถนะลูกค้าเป็นค่าปรับสภาพอยู่ที่ 33,524 บาท 71 สตางค์นะแจ้งให้ทราบแล้วค่ะ 230,000 ให้ราคามาแล้วถ้าได้มากกว่านี้แข่งขันราคาได้เลยค่ะ 230,000 บาทลูกค้าอะไรนะ 230,000 บาท 230,000 บาทนับ 1 230,000 บาทนับ 2 230,000 บาทนะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มเลย30
นับหนึ่ง นับสอง
2,000 ราคาไปแล้วค่ะลูกค้าออนไลน์3ท่านที่เข้ามาในระบบนะลูกค้าตรวจสอบค่าใช้จ่ายกันแล้วนะลูกค้า234 ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 234,000 นะ 234,000 นับ 1 234,000 นับ 2 234,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์
นับหนึ่ง นับสอง
6,000 ราคาไปแล้วค่ะ236ออนไลน์สู้ต่อก็ต่อได้เลยนะ 236,000 แล้วค่ะ 236,000 นับ1 236,000 นับ 2
นับหนึ่ง นับสอง
236,000 นะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มเลย30 056 ถ้าได้มากกว่านี้ก็ต่อได้เลยค่ะ 236,000 บาท นับ
ออนไลน์
8,000 ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้ากดต่อได้เลยนะ238ลูกค้าอะไรแล้วค่ะ 238,000 238,000 นับ1
นับหนึ่ง
238,000 นับ 2 40 ราคาไปแล้วค่ะ
นับสอง
240,000 บาท 240,000 บาทนับ1
นับหนึ่ง
240,000 นับ 2 240,000 อยู่ที่ออนไลน์นะปั๊มเลย30
นับสอง
056สู้ต่อก็ต่อได้เลยนะ 240,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 24,000 บาทออนไลน์ 30056 30056 ชนะการประมูล
240,000 240,000
24,000 บาทนะคะ ลูกค้าจากคันนี้
40,000 บาท
240,000 บาท มีค่าปรับสภาพด้วยนะคะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ